ครับ สวัสดีครับ สวัสดีปีใหม่ ปีหกสี่ เดี๋ยววันนี้จะนำดวงชะตาผู้ที่เกิด ราศีมิถุน ลักแต่ลัคนามาอยู่กรกฎ คนที่เกิดราศี มิถุน หรือ เวลาผูกดวง เปิดดวงชะตา เอาเวลาเกิดเวลาตกฟาก ลัคนามาอยู่กรกฎ มาดูดวงชะตา หลังดาวเสาร์ย้าย มีความหมายอะไรกับผู้ที่เกิดราศีมิถุน แต่ลัคนามาอยู่กรกฎ คือ ช่วงดาวเสาร์ โยกย้าย มันอันตรายทุกราศี แต่เมื่อเสาร์เข้าที่ มันก็จะมีความมั่นคง เดี๋ยวมาหยิบไพ่ไปด้วยกัน มาเช็คดวงด้วยตำราโหราศาสตร์ไทยไพ่ยิปซี คือการดูดวง สิบสอง ราศีกับไพ่ยิปซี มันเป็นตำรา พื้นฐาน เอามาประสานกันเพื่อจะเช็คดวงนั้นๆว่าเป็นยังไง เดี๋ยวตามมา หยิบไพ่ไปด้วยกันก็คือกรรมใหม่ว่าเป็นไงคนที่เกิดราศีมิถุนมาดูด้วยกันครับ เชิญเลยครับ
ให้ตั้งแต่แรกแล้วล่ะดวงเราดีอยู่แล้วแต่อย่าถ้าเราอยาก อยากจะเช็คดูอีกทีนึงก็คือจะเปิดดวงให้ไปถึงปี หกสี่ว่าเป็นยังไง ใช้มือซ้ายตัดครับ เสาเล็งลัคนาเราคือเหนื่อย เหนื่อยอดทน เข้มแข็ง ปรับปรุงเปลี่ยนแปลงมั่นคงเสาได้ตำแหน่งเกษตรา ใช้มือซ้ายหยิบมาให้สิบสามใบ คนราศีมิถุนอ่ะดวงการเงินการงานดีนะตอนนี้ ลัคนาอาทิตย์ มิถุนธุรกิจการงาน คนอื่นเขาแย่แต่เราสวนกระแส สิบสองราศีวันเดือนปีเกิด แต่ลัคนาเรามาอยู่พบการเงินเป็นคนขยัน เป็นคน หาเงินเก่ง ทำกินเก่ง น้องคนหนึ่ง มันเปิดร้านขายอาหารขายชุดขายนู่นขายนี่มันก็มาชอบเช็คดวงมาเปิด ประจำแต่เปิดแล้วก็คือเราจะเตือนเตือนระวังอย่างเดียวบางครั้งเราเกิดเราไปหลงอะไรเชื่ออะไร
ค่ะ
ทำให้เราผิดพลาดไปได้ แต่มันดูแล้วมันทำจริงนะชีวิตพอดวงดีมันก็ทำแต่ถ้ามันดูแล้วถ้าไม่ดีมันก็คือระวังไว้
อือฮึ ค่ะส่วนใหญ่ที่หนูดูอ่ะ
ดูเพื่อ
หนูจะจำไอ้ที่
เออใช่ละเตือนอันไหนอันไหนไม่ดีเราเราระวัง
เตือนไง เออ อ่าส่วนใหญ่
พอดีก็ก็เป็นตัว
อือฮึ
ให้พลังใจเราต่อสู้
ช่วงนี้เออเตือนอะไรนะอะไรอย่างเงี้ยอ่า
ใช่ อันไหนระวังไว้เตือนไว้
จะเป็นอย่างนั้นมากกว่า
อาดูอาทิตย์เราอยู่ราศีมิถุนคนราอาทิตย์อยู่ราศีมิถุนตอนนี้ดวงดี การเงินการงานกิจการการเปลี่ยนแปลงดีสิบสองราศีอ่าตนุเหตุการณ์ปัจจุบันใช้มือซ้ายเปิด The Star เป็นไพ่ที่ดีนะ การรุ่งโรจน์รุ่งเรืองการมีชื่อเสียงการปลูกสร้างต่อเติมขยับขยาย ธุรกิจการเงินการงานกิจการดีตอนนี้เพราะว่า The Star เป็นไพ่ที่ดีเป็นไพ่ที่เด่นสิ่งที่เป็นไปเราคิดอะไรทำเลยลุยเลยตอนนี้ไพ่ดีคนอื่นเขาแย่แต่ตัวเราสวนกระแสตนุอาดูการเงินของเราลัคนาเราอยู่ราศีกรกฎ การเงิน การเงินเป็นไพ่ห้าดาบ ห้าดาบมาระมัดระวังไว้ มันจะมีปัญหาการขัดแย้งทะเลาะเบาะแว้งกับผู้ที่มีอำนาจที่เหนือกว่า หรือบางครั้งซึ่งเราจะทำธุรกิจการนะเราก็ต้องมีคู่แข่งนะ แต่ถ้าเรากล้าที่จะปรับปรุงเปลี่ยนแปลงสู้ เจอปัญหาเราฝ่าฟันความสำเร็จนั้นเป็นของเรา คนเราทำกิจการจะทำธุรกิจค้าขายอะไรมันต้องมีอุปสรรคมีปัญหาเรื่องธรรมดาของมนุษย์มนาเพราะฉะนั้นเราก็เข้มแข็งไว้ตนุกระดุมพระอ่า สาชะเดินทางเพื่อนฝูง สหัชชะเดินทางเพื่อนฝูงไพ่ใบนี้คือการเดินทางการเปลี่ยนแปลง ย้ายที่ย้ายตำแหน่งไพ่สามเหรียญเนี่ยสามเหรียญคือเงินทองเข้ามาไม่ขาดมือ อาจจะซื้อจะหาจะหยิบจะจับจะขายอะไรก็เป็นความหมายที่ดีแต่มันอาจจะไม่มีมาก้อนใหญ่แต่มันก็ไปเรื่อยๆแต่มันก็มั่นคงบางทีเราทำธุรกิจการเราไม่ต้องไปคิดอยากจะได้อะไรเยอะแยะหรอก ค่อยๆเป็นค่อยๆไป อ่าเก็บหอมรอมริบถึงได้มาน้อยแต่ค่อยๆเป็นค่อยๆไปเพราะว่าได้มาจากปัญญาจากความสามารถจากการค้าขายเราสามเหรียญเนี่ยเงินไม่ขาดมือ ตนุกดุมะสาชะพันธุดูบ้านที่อยู่ที่สายพ่อแม่รถยนต์ พันธุบ้านที่อยู่ที่สายพ่อแม่หรือรถยนต์เป็นไพ่แห่งความหลุดพ้นไพ่แห่งความสำเร็จนะ ไพ่ The World เนี่ยธุรกิจส่งออกต่างถิ่นแดนไกลต่างชาติต่างแดน ความมั่นคงความอุดมสมบูรณ์ดี ตนุกดุมพะสาชะพันธุปุตตะดูโครงการโปรเจกต์ลูกหลานบริวาร ปุตตะ เป็นไพ่ที่ดีไพ่ใบนี้ไพ่คิงถือถ้วยถ้วยคือความรักถามว่าลูกเต้าเหล่าหลานหรือบริวารเราก็ถือว่าดี ไพ่ใบนี้ก็จะมีผู้ชาย ที่มีความภูมิฐาน มีความมั่นคง มีความอุดมสมบูรณ์คือมีทรัพย์สมบัติให้ความรักให้ความอบอุ่นนุ่มให้เราเป็นอย่างดีเพราะไพ่แบบนี้เป็นไพ่แห่งคนที่มีกินมีใช้มีอะไรกิจการอะไรใหญ่ๆแต่ให้ความช่วยเหลือช่วยถึงเขาจะถือสองมือแต่เราก็ มีความมีความซื่อสัตย์ความรักกับเราอย่างดีถ้าถามว่าลูกนะทั้งตัวเราทั้งวงการโปรเจกต์อาหารการกินทำไปเถอะทำแล้วดีตนุกดุมะถาชะพันธุปุตตะอาริอาดูสตู ศัตรูศัตรูของเราศัตรูคู่แข่งธุรกิจปรับปรุงเปลี่ยนแปลงช้าๆได้พ้าเล่มงามค่อยๆเป็นค่อยๆไปใจเย็นๆไม่ต้องไปคิดอะไรมากมายไม่ต้องไปใจร้อนเพราะว่าหกไม้เท้าไม้เท้าคือการงานกิจการ ส่งออก ซื้อไปขายมาพ่อค้าวานิชธุรกิจเล่เนี่ยบางทีเราทำธุรกิจเราส่งออกไปสถานที่ที่ต่างๆอ่าปล่อยวางไปก็คือดีเพราะว่าไพ่นี้คือความสำเร็จแต่อาศัยระยะเวลาเป็นตัวตัดสิน อนุกดุมะสาชะอันทุปุตตะอาริปัตตนิอาคู่รักคู่ครอง คู่รักคู่ครองเป็นไพ่ กดดันนะเพราะว่าจัสติสเนี่ยคือเป็นไพ่แห่งกดดันแต่ความรับผิดชอบค่อนข้างสูงบางทีตำแหน่งการงานกิจการหรือ หน้าที่การงานของเขามันเป็นไพ่แห่งการปกครอง หรือบางทีอาจจะมีปัญหา การเซ็นสัญญาเอกสารแต่เรามาระวังไว้ บางทีจะไปเซ็นสัญญาเอกสารสารหรือโดนคนทรยศหักหลังอะไรพวกนี้ระวังไว้เพราะไพ่ใบนี้เป็นไพ่แห่ง ขึ้นลงขึ้นศาลแต่มันเป็นความหมายที่ดีแต่บางที ถ้าเขามีตำแหน่งการงงการงานกิจการเราจะจะเซ็นเอกสารสารอะไรพวกนี้ระวังไว้เพราะว่ามันก็มีปัญหาบางครั้งเป็น ทำงานเกี่ยวกับการปกครองอะไรพวกนี้ ระวังไว้คือระมัดระวังคู่รักคู่ครองแต่มันก็เป็นสิ่งที่ดีเพราะกดดันกดดันแต่เราถ้าเราเข้มแข็งเราฝ่าฟันความสำเร็จก็เป็นของเรา อนุกดุมพะราชาพันธุปุตตะอาริปัตตนิมรณะจุดตายจุดอ่อน จุดตายจุดอ่อน ให้แปดดาบ เซ็นสัญญาเอกสารระวังไว้ปัญหาคดีความ ฟ้องร้องคดีความขึ้นลงขึ้นศาลว่าขึ้นอยู่ตำแหน่งคู่รักคู่ครองอ่าบางทีถามว่าคู่รักคู่ครองเราถ้าเขาทำงานเกี่ยวกับอ่า การปกครองหรือเกี่ยวกับพวกเอ่อ การเมืองอะไรพวกนี้ก็ มีความเสี่ยงเรื่องกับ ฟ้องร้องนะบางทีคือคนทำงานอยู่เกี่ยวกับพวกนี้มันมีอยู่แล้วแหละเพราะว่ามันต้องมีปัญหา ทั้งคู่แข่งทั้ง ฝ่ายตรงข้ามบ้าง อ่ามันก็จะคอยหักหลังคอยใส่ร้ายป้ายสีแต่บางทีเราก็ถ้าเราระวังมันก็จะไม่เกิดระวังไว้คู่รักคู่ครองถามว่ามกราคมกุมภามีนาเมษาพฤษภามิถุนากรกฎาช่วงกรกฎาปีหน้าระวังสำหรับคู่รักคู่ครองเพราะว่านี่คือคดีความ อนุกดุมพระนะทะพันธุพุตตะอาริปัตนิมรณะสุภะความสุขความเหนื่อยความระวัง ความสุขความเหนื่อยความระวังเป็นไพ่เด็กถือเหรียญ เด็กถือเหรียญคือมันเป็นความหมายแห่งการเงินได้มาจากบุตรหลานบริวารเป็นอภิชาติบุตรนะ โชคดีที่เรา มีลูกก็คือลูกพึ่งพาอาศัยเรื่องการเงินได้เป็นลูกที่นำพาซึ่งเกี่ยวกับหน้าที่การงานกิจการดี ให้วันนี้บางทีถ้าเรามีหลานมีอะไรพวกเนี้ยเหมือนกับเกิดมาให้เหตุการณ์ให้เรามั่นคงได้ถ้าถามว่าดวงชะตา เด็กถือเหรียญก็โชคดีที่เรามีบุตรหลานบริวารหรือลูกหลานเกิดมาพึ่งพาอาศัยได้อ่าดูการงาน The Chariot ถามว่า The Chariot คือยานพาหนะนะ การที่เราจะซื้อรถใหม่ป้ายแดงธุรกิจปรับปรุงเปลี่ยนแปลงก็คือลูกหลานบริวารเป็น ให้ความช่วยเหลือเกื้อกูลเราด้วย เราจะซื้อรถซื้ออะไรพวกนี้เราสามารถที่จะลูกหลานให้ความช่วยค้าขายอะไรที่เกี่ยวกับลูกหลานเข้ามาเกื้อกูลเราดีไพ่วันนี้คือ The Chariot สามารถที่จะมีเงินซื้อรถใหม่ป้ายแดงธุรกิจปรับปรุงเปลี่ยนแปลงคือความสำเร็จเป็นของเอาดูโชคลาภ โชคลาภ The Emperor The Emperor คือตำแหน่งหน้าที่การงานกิจการความมั่นคงแบกรับภาระ หนักเหน็ดเหนื่อยบางคนคนที่เป็นเจ้าของธุรกิจการก็ต้องเหนื่อยเรื่องธรรมดาเพราะไพ่วันนี้เกิดเป็นพระราชาราชาคือความมั่นคงตำแหน่งเจ้าของกิจการหรือธุรกิจการงานหรือไพ่วันนี้ไพ่แห่งความความเป็นผู้นำ อ่าดูวินาศนะ ดวงลาภลอยมีด้วยนะ ตำแหน่งเหตุการณ์ปัจจุบันเนี่ยดวงเราดวงลาภลอยมีเพราะคนราศีมิถุนเนี่ยดวงถูกหวยถูกรีบปุบปับฉับไว อ่าได้อะไรแบบไม่คาดคิดคาดฝันเนี่ยหมอดูก็เป็นคนดวงลัคนาราศีมิถุนเป็นคนราศีธนูก็จริงพอเสาจรปุ๊บ อ่าลัคนาอยู่มิถุน ก่อนโคอ่าก่อนเสาย้ายไปราศีไปไหว้ เขาอ่าพระตามเขาช่องขาดดวงถูกหวยด้วย ปกติยังไม่มีดวงถูกหวยหรอก ยังถูกเลยงวดนี้อันนี้ของเราก็ยังมีนะเพราะรักตัวเราเองอาทิตย์อยู่มิถุนแล้วดวงการเงินของเราอยู่ กรกฎ ถามว่าเดอะสตาร์ เงินงานกิจการมั่นคงถูกหวยถูกรีบปุบปับฉับไวอ่าบทสรุป The Temperance คือการเปลี่ยนแปลงย้ายที่ย้ายตำแหน่งหาสิ่งที่สมดุลธุรกิจร่วมหุ้นความสำเร็จดี คือไพ่เหตุการณ์วิญญาณการเงินการงานกิจการแม้แต่ลูก เต้าหล่อหลานดีหมดแต่ระวังอีกอย่างหนึ่งก็คือคู่ครองเพราะว่ามันเป็นปัญหาคดีความ แต่ถ้าเขาทำงานเกี่ยวกับ การปกครองหรือเกี่ยวงานพวกราชการหรือพวกอบตอบตอะไรพวกเนี้ย ก็ถ้าจะเซ็นเอกสารหรือมีใครเขา อะไรให้บอกระวังไว้เตือนไว้ระวัง เพราะว่า มีปัญหาคดีความขึ้น บางทีการจะอนุมัติ เอกสารไปงานนู่นงานนี่อะไรพวกนี้ต้องระวังเพราะช่วงนี้มันปัญหาเพราะดาวราหูดาวเสาร์ดาวมาอยู่อยู่ราศีเมษเมษก็คือดวงเมือง มันจะมีปัญหาพวกเกี่ยวทำงานเกี่ยวกับการปกครองดวงดี
อันนี้มันเกี่ยวกับลูกกับหลานใช่ไหมเนี่ย
ดวงดี ลูกหลาน
อือฮึ
ถ้ามีลูกหลานถ้าลูกตั้งท้องตั้งครรภ์มีหลานเกิดมาเราสุขสบาย เราก็พึ่งพาอาศัยได้คือเกิดมาให้โชคลาภพ่อแม่ให้ปู่ย่าตายาย
อืม
ถามว่าลูกก็ดีลูกไม่มีปัญหาเพราะว่าเด็กคือตัวแทนเด็ก
อือฮึ
ดีด้วย
อันนี้คือณปัจจุบัน
อันนี้ดวงลาภลอยอันนี้ลาภลอยอันนี้คือการปลูกสร้างใบแรกขึ้นมาปลูกสร้างต่อเติมขยับขยายกิจการงานดี
หรือแบบต่อเติมบ้านอะไรนี้ก็สามารถทำ
ต่อเติมบ้านหรือทำกิจการโรงงโรงงานอะไรพวกนี้
อ่า ถ้าเกิดบ้านนี่มันคือณปัจจุบันเลยใช่ไหมหรือว่า
ใช่นั่นนี่คือนี่คือดูปัจจุบันให้ปีหกสี่
อ๋อ อือฮึอาจจะเริ่ม
มกราปรับปรุงเปลี่ยนแปลงต่อเติมมกรา
อ๋ออืมฮึ
เอ่อมกรากุมภาอาจจะมีปัญหาขัดแย้งกับผู้หลักผู้ใหญ่หน่อยถ้าถ้าไล่ตามเดือนนะแต่จริงๆคือไพ่มันรวม
อือฮึ อือฮึรวมก็
มกรากุมภามีนาเมษาพฤษภา
ก็เราไม่ไล่ตามเดือนก็คือณ
เออนะช่วงที่จะเกิดขึ้นระยะช่วงระยะหนึ่งปีเนี่ยเปิดดวงให้
อือฮึ อือฮึ
แต่ช่วงกรกฎาเนี่ย คู่รักคู่ครองระวัง
อือฮึ
การที่จะบางทีมีเอกสารหรืออะไรพวกนี้หรือ อ่า ทำอะไรที่เกี่ยวกับการเมืองการปกครอง มันก็จะมีปัญหาคดีความ
อือฮึ
ดวงดีดวงดีแต่ระวังเรื่องคู่ครองเท่านั้นแหละอ่าลูกเต้าก็ดีไม่มีปัญหาไพ่ขึ้นมาดีนะอ่าอ่าถ่ายรูปไว้ไหมถ่ายรูปไว้ไหมถ่ายไว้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 ไล่ดู
อืม
ดาวจันทร์อยู่วินาศกับดวงชะตา ดาวจันทร์อยู่วินาศกับดวงชะตา พระจันทร์ได้ เนี่ยพระจันทร์คือความเป็นแม่ความเป็นภรรยา หรือความเป็นมารดาอยู่วินาศกับดวงชะตาระวัง
ว่า
บางครั้งที่เราจะไป หลงไหลอ่อนไหวเชื่ออะไรไม่มีเหตุผลเนี่ย บางคนไปเจอคนที่แบบพวก สิบแปดมงกุฎหรือพวกหมอดูที่ไม่มีกรอบศีลกรอบธรรมน่ะ จะนำความเดือดร้อนมาให้เรา เพราะฉะนั้นเวลาเราจะไปเช็คดวงเปิดดวงหรืออะไรพวกนี้ ให้ดูหมอดูที่เขามีกรอบศีลกรอบธรรมแล้วถ้าถ้า ถ้าหมอดู ที่ไม่มีกรอบศีลกรอบธรรมเขาดูดาวจันทร์ของเราเป็นวินาศกับดวงชะตาบางครั้งเขาเห็นว่าช่วงจังหวะดวงปัญหาเกี่ยวกับคู่รักคู่ครองเขาก็จะชักนำให้เราไปทำพิธีอะไรทำให้มันเสียตังค์เมื่อก็โดนหลอกลวงเพิ่มเนี่ย
อืม
เราอ่อนไหวง่ายนะ
อืม
เพราะดาวจันทร์ของเราก็คือ ความเป็นตัวเราเอง
อืม
ลัคนาเราอยู่ราศีกรกฎเนี่ย เนี่ยลัคนาดาวดาวเกษตรดาวเกษตรของเรา
อืม
เนี่ยเกษตรเนี่ย
อืม
เลขสองก็คือดาวจันทร์และตำแหน่งเกษตรา เนี่ยเป็นเกษตรของเนี่ย คือเทวดาของเราก็คือพระจันทร์
อืม
ใช้มือซ้ายตัด เราก็เป็นคนวันจันทร์ด้วยนี่
ใช่
นะ เหมือนกับเทพพระจันทร์เนี่ยท่านจะมีอารมณ์อ่อนไหว
อืม
ใจรวนเลขี้สงสารคนอะไรพวกเนี้ย
อืม
หา ระวังอย่างเดียวคู่ครอง คู่รักระวัง
แล้วเขาเปิดสามใบในเทโลงวันเนี้ย
อ่าจะถามอะไรอีกล่ะไพ่ดีละแล้ว
จะถามหนูจะจับงานใหม่อีกไง
ไพ่ขึ้นมาดีนะถ้าถ้าดูเหตุการณ์ดูดูอีกทีหนึ่งสามใบอ่าได้
อืม
อยากจะจับอะไรงานอะไรก็ตั้งจิตไว้ในใจกันแล้วกัน
อืมอืม คือมันไม่ได้ลงทุนอะไรหรอกมันเพียงแต่เราเริ่มเริ่มไปทำนะทุนก็อาจจะนิดหน่อยไม่ไม่เยอะ
อืมอ่าหยิบมาให้สามใบ แต่ไพ่ขึ้นมาดีเราก็ลุยได้แต่ถ้าไพ่ขึ้นมาไม่ดีก็ระวัง หรือจะ อะไรก็ระวังไว้ ดูตามสิบสองราศีเหตุการณ์ปัจจุบันดวงชะตาเราดีนะไพ่ยิปซีก็ดี แต่อยากจะถามเฉพาะเจาะจงสามใบก็ถามได้
เนี่ยเรื่องงานเนี่ย
โอเค
ถ้าถ้าเกิดหนูจะแบบขายอะไรอีกสักอย่างหนึ่งเนี่ยมันจะสำเร็จไหม
อืมได้เพิ่มเติมไหมอ่าดูเปิดขึ้นมา ได้ ได้แต่ไม่เด่นเพราะไพ่ใบนี้มันเป็นไพ่แห่งเสียตังค์
อือฮึ
ได้มามันก็ต้องทำให้เราเสียเพราะว่าไพ่ห้าเหรียญเนี่ยไม่เด่นเพราะฉะนั้นก็อย่าเพิ่งไปอ่านั้น
อือฮึ
มากจนเกินไปใจเย็นๆค่อยๆเป็นค่อยๆไป
อ่าฮะ อ่าฮะ
พอไพ่ใบนี้คือมันเป็นการ ลงทุนไปเสียตังค์ไปโดยที่ มันไม่ได้คุ้มกับรายรายจ่ายบางทีเราอาจจะเจ็บป่วยด้วยแหละ
อือฮึ อ่าฮะ
บางทีได้มาเราอาจจะเจ็บป่วย
มันทำเยอะไงมัน
ได้
มันแต่มันจะทำเยอะกว่าเดิมไงทีเนี้ยนะ
ได้เราเราเอาพอเหมาะพอควรค่อยๆเป็นค่อยๆไปดีกว่า
อืม อืมอืม
อ้าว
เนี่ยภายในสักมกราเนี่ยสิ่งที่รอคอยอยู่จะสมหวังไหม
อ่าสมหวังไหม
อือฮึ
มันก็ยังต้องฝ่าฟันนะเข้มแข็งไว้
อือฮึ อือฮึ
อดทนอดกลั้นฝ่าฟัน
อือฮึ
ความสำเร็จเราคืออย่าอย่าไปพยเอ่อทิ้งความพยายาม เพราะว่าดาบก็คืออุปสรรคแต่ถ้าเราพยายามมันก็ประสบความสำเร็จ
อืม
มันต้องเหนื่อย
ใช่
ฝ่าฟันเชื่อมั่นในสิ่งที่คิดไว้ทำเหนื่อย เหนื่อยแล้วค่อยสิ่งที่ได้มาก็ต้องพยายามเต็มที่อ่ะถึงจะประสบความสำเร็จได้แต่ต้องพยายาม
ใช่ใช่ ทุกวันนี้ก็ต้องทำเองทุกอย่างนะอืม
ใช่ใช่ อ่าใบสุดท้าย
เรื่องลูกนี่แหละว่ามันจะ
เป็นไง
จะประสบความสำเร็จไหม
เศรษฐีเงินล้าน คือถ้าถามว่าเรื่องลูกอะไรเราไม่ต้องมากังวลนะไพ่ขึ้นมาดีช่วงเหตุการณ์ปัจจุบันไพ่ตำแหน่งลูกอะคือกิจการงานเศรษฐีเงินล้าน
อือฮึ อือฮึ อือฮึ
อสังหาริมทรัพย์
อือฮึ
ได้มรดกตกทอดบุบปับฉับไวสิ่งที่เราหวังไว้คือมันอาจจะมีปัญหาเหนื่อยหวังไว้ก็คือเข้มแข็งฝ่าฟันบางครั้งเจอปัญหาเราอย่าไปท้อ
อือฮึ อือฮึ
เพราะตัวเราเองเป็นคนดาวจันทร์เป็นดาวเทวดาประจำลัคนาอาจจะบางครั้งมันจะเคลื่อนไหวไวอ่ะเพราะดาวจันทร์จะย้ายจากราศีสองปีครึ่งสองปีครึ่งนะนะเอ้ยสองสองวันครึ่งสองวันครึ่งนะ
อือฮึ อือฮึ
เราอ่ะจะอารมณ์อ่อนไหวง่าย
อือฮึ
จะไม่เหมือนคนอื่น
อือฮึ
พอสองวันนี้พอดาวจันทร์ไปอยู่ตำแหน่งที่ดีมันก็จะมีพลังใจมันก็อะไรมันก็ง่ายหมดแต่พอจังหวะดาวจันทร์มันเคลื่อนไหวไปอยู่ตำแหน่งปะตำแหน่งนี้อ่าเราก็จิตตกละเราก็จะท้อแต่ถ้าเราใจเย็นๆมีสติค่อยๆเป็นค่อยๆไปมันก็จะผ่านไป
อือฮึ
เนี่ย เราให้ให้เรานึกถึงจังหวะช่วงอ่าน้ำขึ้นน้ำลงอ่ะทะเล
อ่าฮะอ่าฮะ
เวลาดาวจันทร์เคลื่อนไหวมันก็อารมณ์เราก็เหมือนดาวพระจันทร์เพราะว่าเราทั้งเป็นคนวันจันทร์ทั้งเทวดาพระจันทร์เป็นลัคนาเรา
อือฮึ
ดวงชะตาเราดี
อือฮึ
ลูกเต้าก็ดีไม่มีปัญหา